มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เปิดรับนักศึกษา TCAS 64 รับสมัครนักศึกษา TCAS รอบ 1 Portfolio ระหว่างวันที่ 20 สิงหาคม 2563 ถึง 24 มกราคม 2564 สมัครได้ที่ entry.wu.ac.th
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชันชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทาง Walailak Channel นะคะ คุณผู้ชมคะ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเป็นอาชีพที่หลาย ๆ คนใฝ่ฝันค่ะ เพราะว่าดูเหมือนว่าอาชีพนี้เนี่ยจะได้ออกท่องเที่ยวไปในทะเลนะคะ แล้วก็ได้ดำน้ำลงไปดูความสวยงามใต้ท้องทะเลกันด้วย แต่วันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลให้มากยิ่งขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาต้องเรียนอะไรกันมาก่อน เขาต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็จะ พาคุณผู้ชมมาคุยกับน้องๆสองท่านค่ะ จากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ กับตอนที่มีชื่อว่าเด็กวิทย์ทะเลวลัยลักษณ์ค่ะ ขอต้อนรับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่าน ท่านแรกน้องคิวค่ะ นายสุภสรรสิงห์พันนา นักศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นปีที่ 1 และท่านที่ 2 ค่ะ น้องโบ๊ท นายปิยณัฐพระสว่าง นักศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นปีที่ 3 ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สุดหล่อทั้งสองคนนะคะวันนี้อ่ะแนะนำตัวกันก่อนว่าชื่ออะไรมาจากโรงเรียนไหนคะ
ครับ
น้องคิวก่อนเลย
ครับก็สวัสดีครับนะครับผมชื่อนายสุภสันต์สิงห์พนาชื่อเล่นชื่อคิวนะครับมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเทศบาล5เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ ได้ทุนด้วยไหมเรา
ใช่ครับได้ทุนพัฒนาบัณฑิตครับของTCAS รอบ2ครับ
มาอีกท่านค่ะน้องโบ๊ท
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายปิยณัฐ พระสว่างครับมาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานี2ครับ อยู่หลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับเป็นประธานหลักสูตรชั้นปีที่3ครับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะหล่อเข้มหนุ่มสุราษฎร์ทั้งสองคนนะคะถามก่อนทำไมถึงมาเรียนที่วลัยลักษณ์น้องคิว
ครับ
ก็ ขอย้อนไปถึงตอนมัธยมนะครับก็คือ
ค่ะ
ทางโรงเรียนของผมเนี่ย มันจะมีค่ายวิทย์คือทางโรงเรียนจะจัดขึ้นกับมหาวิทยาลัยลักษณ์ก็คือจะเป็นนักเรียนชั้นม.4 ม.5 คือซึ่งตอนผมมาวิทยาลัยลักษณ์แรกๆคือตอนแรกผมไม่รู้จักเอาจริงๆผมไม่รู้จักเลยแล้วก็
ค่ะ อยู่ใกล้แค่นี้ไม่รู้จักเหรอ
ใช่ใช่จริง
จริงๆสุราษฎร์กับนครเนี้ยขับรถชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะเนี่ย
ๆใช่เพราะว่าตอนนั้นผม ยังไงอะผมไม่ค่อยได้ ติดตามโซเชียลอะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอมาถึง
ค่ะ
โตขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มนั้นเพราะว่าเราต้องรู้สายงานรู้ว่าสายเรียนเราใช่ใช่ครับก็คือตอนมาตอนนั้นคือครั้งแรกคือมาเขาให้ผ่ากบ
มองหาอนาคตมากขึ้นแหละ
ซึ่ง
ผ่ากบในค่ายเขาให้ผ่ากบ
ใช่ครับในค่ายเขาให้ผ่ากบ
ค่ะ
แล้วก็มันจะมี
กลัวกบไหมล่ะเราน่ะ
ตอนแรกก็กลัวๆเขาเลยพอเขาดมยาสลบแล้วก็โอเคครับ
โอเคผ่ากบแล้วทำอะไรอีก
แล้วก็มันจะมีของทางฟิสิกส์ก็คือ ใช้แสงที่เป็นสีส่องกับสาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ทางเคมีก็คือจะเป็นปีปิดก็คือช่วงนั้นคือ มันทำให้ผมประทับใจก็คือว่าเครื่องมือเขาพร้อมนะเขาพร้อมเพราะว่าผมก็อยากเรียนที่นั่นเลยเอาจริงๆแล้วก็ผมก็ไปพูดกับ พี่ของสำนักวิทย์เลยว่า ผมอยากเรียนที่นี่ครับผมอยากเรียนที่นี่ครับเขาก็บอกว่าเอามาเลยเนาะเดี๋ยวรับเลยก็ตอนนั้นรู้แล้วเขาพูดเล่นแต่ว่าเราก็นั้นเราก็ยังไงเราก็อยากเรียน พอมาตอนในตอนม.5 มันก็ต่างกันครับเพราะว่าตอนม.5 มาคือ
เห็นนะค่ายเมื่อกี้เป็นค่ายตอนม.4
ใช่ครับ
แล้วก็รู้เลยมาปุ๊บใช่เลยฉันจะเรียน
ใช่
Walailak แล้วมาบอกพี่พี่บอกว่าโอเครับเลย
<laughs> ใช่ครับ
พอม.5 มาอีก
ม .5 มาอีกก็คือม .5 จะเป็น
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆเดิมนี่แหละแต่ว่าเขาจะเพิ่มการดูดาวกล้องดูดาวก็คือตอนนั้นก็มาดูดาวด้วยก็คือ แล้วก็ตอนนั้นเขากำลังสร้างสวนวลัยลักษณ์ด้วยถ้าจำไม่ผิดใช่ครับก็คือมันทำให้ผมประทับใจแล้วก็เหมือนกับผมก็ผูกพันเหมือนกันกับที่นี่ใช่
ค่ะ อืม
ก็เลย
พอจบม.6 ปุ๊บพุ่งตรงมาวลัยลักษณ์ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ผมเอาจริงผมไม่สมัครที่ไหนเลยนะ
ค่ะ
รอบแรกก็สมัครวลัยลักษณ์เลยแต่ว่ามันเป็นคนละหลักสูตรกันเพราะว่าทางบ้านผมอ่ะ พี่เป็นหมอแม่เป็นผู้ช่วยพยาบาลแม่ก็เลยอยากให้ผมว่าผมเป็นหมอผมก็ไปสอบก็
ค่ะ อืม
ของคะแนนกสพทให้แม่แล้วก็แต่ว่าผมไม่สมัครหมอ <laughs> แล้วก็คราวนี้มาสมัครพยาบาลก็ รอบแรกถ้าไม่ผิดผมส่งไปไม่ครบก็เลยไม่ติด
อืม
แล้วก็ไปสมัครพยาบาลที่ของ ที่สุราษฎร์ก็คือเป็นวิทยาลัยพยาบาล
ค่ะ
ก็คือรอบแรกก็ไม่ติดเหมือนกันเพราะว่าเขารับน้อยเขารับไปแค่คนสองคนเองครับแล้วก็มารอบสองก็ได้เป็นติดสำรองก็แต่ว่าก็ติดแล้วแต่ว่าก็ไม่เอาเหมือนกันเพราะว่า
รักเดียวใจเดียวอยู่ที่วลัยลักษณ์
ใช่เพราะว่าตอนนั้นผมมาที่วลัยลักษณ์แล้วเพราะว่า
อืม
ตอนแรกผมก็ว่าจะไปรอบไม่ว่าเรียนเหมือนแม่เอาจริงๆแม่ก็ไม่ค่อยสนับสนุนครับแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ดื้อเพราะว่าผมอยากเรียนที่นี่แล้วผมก็บอกว่า น้องเรียนที่นี่นะแล้วก็
อืม
ทางพยาบาลก็โทรมาตอนนั้นอ่ะตอนนั้นผมกำลังเรียนภาษาไทยอยู่เลย
ค่ะ
เรียนภาษาไทยอยู่แล้วผมใครครับใครครับอ๋อทางพยาบาลครับแล้วผมก็
แอบรับโทรศัพท์ในห้องเรียนเนี่ยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วผมก็วางเลยแล้วผมก็นี่แล้วก็แม่ก็โทรมาน้องน้องจะเอาไหมอะเขาให้เวลาตัดสินใจ10 นาที ไม่เอาแล้วแม่ที่นี่แหละโอเคแล้วอ่ะผมก็
อืม
ซึ่งเป็นแบบ ยังไงครับมัน
หืมดูมีความสุขมาก เหมือนดูรายการทำอาหารกินอาหารอยู่เลย
<laughs> เอ้ยมันผมว่ามันโอเคทุกอย่างที่ว่าที่ผมเรียนใช่
แล้วทำไมต้องเป็นวิทย์ทะเลอ่ะ
มันตรงกับไลฟ์สไตล์ผมครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ผมคือ
อืม ผมเป็นชาวเล
ผมไม่ใช่ชาลีผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบเรียนในห้องเรียนเท่าไหร่
อืม
ก็คือแบบเรียนในห้องเรียนก็คือตอนมปลายคือเรียนตั้งแต่เช้าเย็นกลับบ้านทำการบ้านนอนตื่นมาก็เป็นแบบนี้วนลูปแบบนี้อยู่ตลอด มันไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกอะครับแต่ว่า ตอนแรกก็คือที่ผมตอนแรกก็คือผมไม่ได้ ผมไม่ได้ fix ว่าผมจะเรียนอะไรเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เลยผมชอบอะไรตอนนั้น
รู้แค่ว่าชอบวลัยลักษณ์แต่ไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไร
ใช่ รู้ไม่อยากเรียนอะไร ไม่อยากเรียนเลยด้วย <laughs> ใช่อะแต่ว่าก็พอมา
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนอ่ะ
อะไรแบบก็คือตอนนั้นผมก็กลุ้มใจครับว่าไม่รู้จะสมัครอะไรในรอบสองเพราะว่ารอบแรกมันผ่านแล้วเพื่อนก็บางคนก็ได้แล้วมันเหมือนกับว่าใช่ทำให้ผมกดดันแล้วก็ผมก็เริ่มห
เริ่มกดดันเริ่มกดดัน โบ๊ทบอกเมื่อไหร่จะทำ <laughs> แป๊บหนึ่งนะโบ๊ทนะ
าคือ
ได้ได้
วิทยาศาสตร์ทางทะเล ไอ้คำนั้นอ่ะมันเตะตาผมแล้วผมก็กดในบันทึกของ เว็บมหาลัยก็คือเก็บกดบันทึกไว้แล้วก็บอกแม่นะแม่ลองดูนี่ไหมแล้วผมก็ไปหาข้อมูลก็คือ
ค่ะ
มันไปได้หลายทางมันตอนแรกแม่บอกว่าลูกไม่มีงานทำอะไรนั่นหรอผมว่าไม่ใช่มัน
อืม
อยู่ที่ตัวผมว่าผมจะตั้งใจเรียนขนาดไหนผมจะไปได้ไกลขนาดไหนใช่ผมมั่นใจมากแล้วผมก็บอกแม่ว่าใช่ผมจะเรียนที่นี่ครับแล้วผมก็สมัครแล้วก็ตอนนั้นผมกำลังจะลงเล่นฟุตบอล
อืม
ตอนนั้นผมไปเล่นฟุตบอลตอนประมาณ2 ทุ่ม แล้วก็
ชอบความ detail มากเลยให้รายละเอียดทุกอย่าง
พี่ของสำนักวิทย์เขาโทรมาว่าน้องมีทุนเหลือนะน้องจะสมัครไหมผมก็บอกสมัครครับสมัครครับเอาเลยครับเพราะว่าตอนนั้นผมก็ตอบไปเพราะผมจะเล่นฟุตบอลแล้วผมก็ตอบไปโอเคแล้วก็สุดท้ายพอผมส่ง port ส่งนี้ไปก็คือ เขาบอกว่า
ก็ได้เลย
จะได้ทุนครับก็เลยว่าโอเคบอกแม่แล้วก็ทุกอย่างโอเคก็ เลือกเรียนที่นี่
น้องมีความมุ่งมั่นมากบอกกับคุณแม่น้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะใครที่อยากเรียนเราต้องแสดงความชัดเจนในจุดยืนของเราว่าเราอยากจะเรียนและพิสูจน์ให้เขาเห็นค่ะว่าเราเรียนได้เนาะแล้วโอกาสมันจะมาหาน้องเองถ้าน้องพร้อมและน้องคว้าไว้เหมือนกับพี่คิวเนาะมาถึงน้องโบ๊ทบ้างรอนานนานทำไมถึงมาเรียนที่วลัยลักษณ์คะน้องคิวน้องโบ๊ท
ครับที่ตัดสินใจมาเรียนที่วลัยลักษณ์ก็เพราะว่า ตอนแรกที่สมัครมาก็คือชื่อสาขายังเป็นชื่อเดิมครับก็คือเทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วก็พอมาเป็นรุ่นน้องเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ค่ะ ทางทะเลอ่ะ
ครับที่สมัคร เข้ามาเรียนก็เพราะว่าโบ๊ทเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วชอบทะเลเป็นคนที่ชอบดูสารคดีเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม
หรือว่าติดตามข่าว
เป็นคนรักโลก
ใช่ครับติดตามข่าวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็
ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอดนะครับของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น2-3 ปีที่ผ่านมาคือเราจะเห็นว่า สัตว์ทะเลเนี่ยตายจากการกินขยะเข้าไปเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากขึ้น
เช่นพะยูนหรือว่าโลมาต่างๆก็เลยเป็น
มีเต่ามีอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
น่าสงสาร
ใช่แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ มาสมัครเรียนวิทยาศาสตร์ทางทะเลเพราะว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูรักษาทรัพยากรนะครับ ครับ
อุ้ยต่างกับคิวเลยอ่ะเหตุผลฝั่งนี้หล่อมากนะคะรักโลกอยากดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วทำไมถึงเลือกเป็นวลัยลักษณ์ล่ะคะ
ครับ ครับที่เลือกเป็นวลัยลักษณ์เพราะว่า เหมือนวลัยลักษณ์เนี่ย เหมือนหน้ามอเนี่ยก็ติดทะเลเลยครับก็คือเป็นคนที่ชอบทะเลครับ
ค่ะ
เหมือน การเรียนการสอนเนี่ยของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับทะเลอยู่แล้วก็คือตรงนี้ก็ใกล้ทะเลมากนะครับก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่นี่ครับ
เลือกเป็นภูมิศาสตร์เลยเนาะเพราะว่าเราเรียนด้านทะเลและมหาวิทยาลัยเราก็อยู่ใกล้ๆกับทะเล
ใช่ครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างพี่ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วยครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นสาขานี้เป็นสาขาเกี่ยวกับ
สาขาอื่น
ดิจิตอลครับ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เราเคยได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศใน Walailak Channel ไหมก่อนที่เราจะมาเรียนปีหนึ่ง
เคยครับเคยเหมือนมาส่งพี่หรือว่ามารับปริญญาพี่อะไรแบบนี้ครับก็ได้มี เข้ามาดูเกี่ยวกับ ภายในมหาวิทยาลัยด้วย
เคยมาเข้าค่ายไหม
ครับ ไม่เคยครับค่ะ
ไม่เคยมาเข้าค่ายเลย
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเหมือนสาขายังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ครับ
อื
ตอนนั้นใช่ครับก็เลยไม่รู้ข่าวสารเกี่ยวกับสาขาอะไรมาก
ม
ก็เลย
แล้วเราไปหาข้อมูลของสาขานี้จากที่ไหนตอนนั้น
ที่หาก็คือ เหมือนเห็นจาก ข่าวจาก Facebook อะไรแบบเนี้ยที่รุ่นพี่ ทำเกี่ยวกับการนำเสนอ สาขาอะไรแบบนี้ครับก็เลยสนใจก็เลย มาเรียนที่นี่เลยครับ ใช่
อืม อ่ะเรารู้แล้วสองคนทำไมถึงเลือกมาเรียน Walailak Channel มาพูดถึงการเรียนการสอนกันบ้างก่อน น้องคิวเข้ามาปีหนึ่งเราจะเรียนวิชาพื้นฐานเนาะโดยปกติเรามีวิชาไหนที่เราชอบที่สุดในปีหนึ่งมั้ง
ใช่ครับ ที่ชอบก็คือเป็นวิชา major แล้วครับ Basic of Marine Science ครับก็คือมันจะเป็นวิชาเกี่ยวกับพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเข้าไปคาบแรกก็คือผมก็งงเอ๊ะมาทำไมที่โรงเรือเขาก็บอกว่าคาบแรกอ่ะเขาให้มา รู้จักกับวิชานี้ก่อนแล้วก็คาบแรกก็คือได้งานแล้วคือการมาคือการถักอวนหนึ่งใช่ถักอวนนะครับแล้วก็
ค่ะ ถักอวน ต้องเรียนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมันต้องเรียนเพราะว่าเราไปในทะเลเราไม่สามารถเอาถุงพลาสติกหรือเอาอะไรที่ว่าไปนั้นมันจะขาดง่ายก็คือเราใช้อวนแล้วเราก็ใส่ในอวนก็คือแบบ
อืม
เราสามารถแบกขึ้นหลังมาได้เลย
อืม รู้พื้นฐานมากๆเลย
ใช่ครับ
ใช่มันจะเป็นเหมือนการผูกเชือกกับเรือต่อเรืออะไรแบบนี้ครับเป็นการรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
การใช้เงื่อนอะไรแบบนี้ครับ
อ่ะมีอะไรอีกบ้างนอกจากผูกเงื่อนผูก
ใช่
แล้วก็มันจะมีวิชาที่ผมแบบตื่นเต้นก็คือเขาให้ผมไปขับเรือ
อวนและ ขับเรือ
ใช่ขับเรือที่ขับที่สระหน้ามอครับก็คือขับวนไปรอบนึงแล้วก็มันในเรือมันจะมีแบ่งหน้าที่ก็คือว่าคนอยู่หน้าเรือท้ายเรือก็คือแบบคอยรับเชือกผูกเชือกอะไรแบบนี้แล้วก็มีคนขับเรือก็คือ
อืม
นะครับแล้วก็ อ่า อีกวิชาหนึ่งที่ชอบก็คือมันเป็นวิชาถ่ายภาพซึ่งมันเป็นเหมือนกับวิชาเพิ่มเติมแต่ว่ามันเขาบังคับให้เรียนเพราะว่า
เขาบังคับด้วย
ใช่เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
เป็นวิชาที่จำเป็น
ใช่เป็นวิชาที่จำเป็นใช่
ค่ะ
ก็คือเป็นวิชาเทคนิคการถ่ายภาพเพื่อ ใช้ในงานวิจัยก็คือ มันจะมีอาจารย์ที่ระนองมาสอนที่แลบเราก่อนครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับการถ่ายรูปทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำเป็น มากับ เป็นภาพทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าใช้ในงานวิจัยครับแล้วก็เขาบอกว่าชอบไหมวิชานี้พวกผมก็บอกว่าชอบครับเขาก็บอกว่างั้นไประนองไหมเดี๋ยวอาจารย์บอกอาจารย์กบให้
อ่า
สุดท้ายก็คืออาจารย์กบก็ได้ไประนองได้ไประนองไปตอนนั้น3
ได้ไปละนอง
วัน 2 คืนไปลงพื้นที่ที่มันจะมีหาดเลน ป่าชายเลน
ค่ะ
แล้วก็ริมชายหาดนะครับเขาให้ไปเก็บตัวอย่างด้วยใช่
ไปทำอะไรคะมันเป็นโครงการไหม
มันไม่ได้เป็นโครงการมันเป็นค่ายของวิชาครับ ใช่เหมือนกับ
อืมแล้วเราก็ได้ไปด้วยสิทธิพิเศษไป
ใช่ ได้ไปทั้งห้องครับ
อ๋ออ้าวเล่ามาปูมาเหมือนกับผมสนใจครับแล้วอาจารย์ก็เลยจัดให้ผมไปเอาเปล่านะคะคุณผู้ชมไม่ได้ไปกันทั้งห้อง
<laughs> ใช่ไปทั้งห้องครับ
แต่ว่าประทับใจค่ายนี้
ใช่ใช่ประทับใจครับเพราะมันเป็นค่ายแรกที่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันจริงจังเกี่ยวกับวิชาเรียนแล้วมันได้แบบ เหมือนกับมันได้เที่ยวก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ที่ว่า
อืมได้ออกไปใช้ชีวิต
ผมใช่ได้ออกไปใช้นั่นได้
โอเคมาถึงน้องโบ๊ทกันบ้างน้องเขาบอกแล้ววิชา basic ต่อมาปี2ปี3มีวิชาอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับปี2ปี3เนี่ยก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ เข้าไปเรียนเกี่ยวกับวิชาในสาขาก็จะเป็นวิชา อย่างเช่นเป็นนิเวศวิทยา
ค่ะ
เป็นพวก สมุทรศาสตร์เคมี ชีววิทยาปลาครับแล้วก็เป็น GS ดำน้ำอะไรแบบนี้ครับ
อืม ชีววิทยาปลานี่ผ่าปลาไหมคะ
ผ่าปลาครับ
อันนี้คนนี้เขามาตอนแรกเขาผ่ากบนะ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปน้องจะได้ผ่าปลานะ <laughs> อ่ะทำไมเราต้องเรียนด้านนี้ด้วยล่ะคะ
ที่เราต้องเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับชีวะของปลาเนี่ยก็เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าปลาเนี่ย มีระบบอะไรบ้างเขาทำงานยังไงเวลาเขาอยู่ในน้ำเขากินเขาอยู่ยังไงครับ
อืม ค่ะ อ๋อไม่ได้ศึกษาแค่ทะเลอย่างเดียวสิ่งมีชีวิตในทะเลเราก็ศึกษาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอ่ะเมื่อกี้มี map ด้วย map ทำอะไร
แมปเป็น GS ครับเป็นการแปลภาพระยะไกลอันนี้โบ๊ทก็ยังไม่ได้เรียนครับแต่ว่าจะได้เรียนในเทอมนี้ครับ ครับ
อืมมีอะไรอีกไหม เก็บตัวอย่างน้ำสุ่มตรวจอะไรอย่างเงี้ยมีให้เรียนไหมคะ
อันนั้น มีครับอันนั้นเป็นวิชาสมุทรศาสตร์แล้วก็จะเป็นการออก field ก็คือน้องจะได้ไปเก็บน้ำเองเลยครับจากบ่อแล้วก็นำมาวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ ครับแล้วก็วิชาดำน้ำ วิชาดำน้ำเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่ อันนี้น่าสนใจมากอันนี้น้องๆที่ คิดว่าว่ายน้ำไม่เป็น จะเรียนสาขานี้ไม่ได้อันนี้ไม่จริงครับเพราะว่าสาขาเราเนี่ยมีการสอนว่ายน้ำด้วยครับแล้วก็มีการ
อืม อ่ะคือคนที่จะมาเรียนสาขานี้ไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำเป็นถูกไหมคะเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาสอน
ใช่ ใช่ ใช่เหมือนโบ๊ทเอง
อ่า
มาปีหนึ่งว่ายน้ำไม่เป็นครับ
อ่ะแล้วตอนนี้ปีสาม
เป็นแล้วครับ
เอา แม่พี่ก็นึกน้องจะบอกว่าว่ายไม่เป็นนะอ่ะว่ายเป็นแล้ว
<laughs> ครับ ว่ายเป็นแล้วครับ
นอกจากว่ายน้ำแล้วดำน้ำมีอะไรอีก
ดำน้ำแล้วก็
ดำน้ำนี่รู้สึกว่าจบแล้วมีใบ cer ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้ใบ cer ด้วยครับ แล้วก็เราสามารถไปดำน้ำที่อื่นได้ทั่วโลกเลยครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยยืมได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบนี้ครับ
อืมฝั่งนี้ได้ดำน้ำหรือยังคะ
ยังครับมันเป็น มันมีรายวิชาอยู่ก็คือ basic นะครับแต่ว่าเป็น ตอนแรกเขาเหมือนกับว่าเขาจะสอนวันเดียวก็คือ ให้เรา ลงไปว่ายน้ำตัวเปล่าให้เขาดูศักยภาพของเราก่อนแล้วก็
อืม
ต่อไปเขาก็จะให้ใช้อุปกรณ์คือฟินแล้วก็แมสกับ snorkel ครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็เขาให้ยืมใช้ประมาณ1 เดือนเพื่อว่าฝึกว่ายน้ำแบบนั้นครับ
ไปฝึกที่ไหนล่ะคะ
สระในโมนะครับ
อ๋อสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รู้สึกว่าในปีหนึ่งจะให้ใช้ฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปไหนใช่ครับ ใช่
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ฟรี
ทั้งอุปกรณ์ทั้งสถานที่สามารถใช้ฟรีได้เลย
ได้เลยครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะกิจกรรมนอกเหนือจากรายวิชาที่น่าสนใจแล้วกิจกรรมบ้าง
กิจกรรมเหรอครับทาง วิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยโบ๊ทเนี่ยก็เป็น ประธานของชมรมพิทักษ์ทะเลด้วยครับก็ทำงานเกี่ยวกับชมรมครับชมรมของเราเนี่ย
ค่ะ
เหมือนน้องๆเข้ามาเนี่ยก็จะได้อยู่ในชมรมเราอัตโนมัติเลยครับ
อืม
ชมรมเราเนี่ย ก็จะเป็นชมรมเกี่ยวกับการให้ความรู้การอบรมให้กับนักศึกษาหรือว่าบุคลากร แล้วก็ ชุมชนภายนอกด้วยครับเกี่ยวกับการคัดแยกขยะหรือว่า การทิ้งขยะให้ถูกวิธีครับเพราะว่า
อย่างที่น้องเล่ามาก่อนหน้านี้ว่ามีสัตว์ทะเลที่เขา
เป็นการ ใช่สัตว์ทะเลที่เขาเสียชีวิตจากการกินขยะเข้าไป
ฉะนั้นเราแก้ปัญหาจากต้นทางเลยก็คือ
ครับ ใช่ครับ
คัดแยกขยะและทิ้งขยะให้ถูกประเภท
ใช่ครับสร้างความตระหนักให้เขาครับ
อ๋อ รู้สึกว่าโครงการนี้ของน้องเนี่ยได้รับรางวัลด้วย
ใช่ครับปีที่แล้วที่ทำ โครงการก็คือโครงการหอพักสีเขียวปีที่สี่
ค่ะ
ได้เหรียญทองมาครับพี่
อืมนอกจากนี้น้องมีกิจกรรมอื่นอีกไหมทราบว่าไปค่ายด้วย
ใช่ครับผม ตอนปีหนึ่งได้ไปค่ายที่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับเป็นการจัดกิจกรรมเป็นโครงการของอาจารย์ขุนครับก็คืออาจารย์อุดมศักดิ์ดานุมาศครับ
ค่ะ
เป็นผู้ สร้างโครงการนี้ขึ้นมาครับก็คือโบ๊ทเนี่ย
เขาไปทำอะไรบ้าง
ได้ไปเรียนครับไปเรียนที่นั่นเป็นเวลา1 เดือนครับก็คือการเรียนนอกพื้นที่ก็คือไปนอนไปกินที่นั่นเลยครับ1 เดือน
ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เรียนด้วยหนึ่งเดือน
ใช่ หนึ่งเดือนเต็มครับ
ฟรีไหมคะ
ฟรีครับฟรีฟรีตลอดหนึ่งเดือน
ฟรีเลย แล้วที่เราไปทำตรงนี้มาเราประทับใจไหม
ประทับใจครับ ประทับใจก็คือเหมือนได้เห็นการทำงานจริงก็คือ เหมือนเดินออกมาหน้ากรมก็เป็นเกาะเป็นทะเลอันนั้นเป็นแรงบันดาลใจด้วยก็คือเหมือน ปีสี่เทอมสองเนี่ยก็จะได้ไปสาหกิจแล้วก็อยากไปสาหกิจที่นั่นครับเพราะว่า
ค่ะ
ได้ไปเห็นการทำงานได้ไปเรียนรู้ได้ไปใช้ชีวิตที่นั่นก็คือ ผูกพันด้วยครับแล้วก็ เหมือนที่นั่น จะมีบ่อพักฟื้นของสัตว์
ค่ะ
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกใบพัดของเรือหรือว่าเกยตื้น
อืม
ก็ จะมีบ่อพักฟื้นพอเขา อาการดีขึ้นก็จะเป็นการปล่อยสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม ก็เลยอยากมี ส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วม
อยากไปทำอะไรแบบนั้นครับอยากไปสำรวจอยากไปศึกษา
นี่แนวทางชัดเจนมากเลยในการดูแลและพิทักษ์ทะเลรวมไปถึงสัตว์ในทะเลด้วย
ครับ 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 ครับ
น้องคิวล่ะคะ
ครับ
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขามีค่ายไปแล้วเขามีได้ inspiration อยากจะไปสายกิจที่นั่นเราอะมีไปค่ายไหนอีกบ้างไหม
ก็ตอนนี้ผมยังปีหนึ่งอยู่ก็ยังไม่ได้ค่อยไปไหนครับแต่ว่า
ค่ะ
ในอนาคตมันก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า ก็หวังไว้เหมือนกันว่าจะได้ไปเหมือนกับพี่เขา
ในโครงการชมรมพิทักษ์ทะเลของพี่เขาเนี่ยทราบว่าน้องคิวก็เข้าร่วมด้วยเราไปทำอะไรบ้าง
อ๋อ ใช่ครับเป็นเข้าเริ่มตอนนั้นคือ เขาจะให้ปีหนึ่งไปก่อนเหมือนกับเขารับน้องครับก็คือเขาจะให้ไปเราไปทำกิจกรรมตอนนั้นไปที่วัดแถวขนอมครับจำชื่อไม่ได้วัดอะไร
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเขาไปแล้วก็เขาจะให้เรา ทางอาจารย์ภูสิทธิ์ครับเขาจะให้ถือเหมือนกับว่าถือ
ป้ายรณรงค์
แผ่นป้ายรณรงค์ใช่ป้ายรณรงค์แล้วเขาแล้วก็เป็น
อืม แสดงว่าไปด้วยกัน
ใช่
ไปด้วยกัน
อ่า
เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ว่า พอดูจากภาพ อาจารย์ก็ให้เราอธิบายให้เพื่อนฟังก่อนว่าอันนี้เป็นยังไงเพื่อว่าเราไปเดินรณรงค์ที่ตลาดที่ขนมครับเพราะว่า
ค่ะ
เราจะได้ให้เขารู้ถึงว่าการทิ้งขยะเนี่ยมันควรทิ้งให้ถูกวิธีทิ้งยังไงถังขยะสีอะไรเป็นขยะประเภทไหนก็คือประมาณนี้ครับแล้วก็
อืม
ไปรณรงค์แล้วก็มันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมวันเก็บขยะโลกก็ทางชมรมพิทักษ์ทะเลของเราเนี่ยก็คือได้ไปเป็นพี่เลี้ยงเหมือนกับไปพี่เลี้ยง
ค่ะ
ไปกับโรงเรียนของราชภัฏนครครับก็คือไปพาไปเก็บขยะแล้วก็มาสอนพวกเขาคัดแยกขยะแล้วก็
ค่ะ
ขยะเนี่ยมันก็มีคุณค่าครับเอาไปขายได้เงินเป็นแบบ เป็นรายได้เสริมแล้วก็ช่วย ลดโลกร้อนด้วย
อ่าน้องเป็นคนที่มีส่วนร่วมในเรื่องของธนาคารปูม้า เนาะเพราะว่าหลักสูตรของน้องเนี่ยเกี่ยวกับทะเลเราไม่ได้ผ่าปลาผ่ากบอย่างเดียวเนาะเรามีเรื่องของปูม้าด้วยเราได้มีส่วนร่วมไปทำอะไรในโครงการนี้บ้างอะน้องคิวก่อน
ในโครงการนี้ ส่วนตัวผมยังไม่ได้ค่อยมีส่วนร่วมอะไรครับแต่ว่ามันจะมีที่ว่าตอนเขาไปแนะนำ
ค่ะ
รายวิชาที่ธนาคารปูม้าคือตอนนั้นได้มีโอกาสไปก็คือครั้งแรกเอ๊ะผมก็งงธนาคารปูม้าคืออะไร
ค่ะ
ใช่ครับพอไปได้เห็นก็คือธนาคารปูม้าเนี่ยเป็นที่ที่เขาเหมือนกับว่านำไข่ปูมาฟักเป็นการอนุบาลตัวอ่อนของปูม้าพอถึงวัยที่เขาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตและสามารถดูแลตัวเองได้คือเขาจะพาปูม้าไปปล่อยก็คือเหมือนกับเรากินปูม้าเรากินปูม้าเราก็ควรจะ
ค่ะ คืน
ใช่คืนสู่ทะเลใช่
คืนสู่ธรรมชาติด้วย
แล้วก็มีสโลแกนคือของเราเนี่ยจะไม่กินปูม้าที่มีไข่อยู่นอกกระดอง
อื
ใช่ครับ
มนี่คือเด็กวิทย์ทะเลทุกคนไม่กินปูม้าที่มีไข่อยู่นอกกระดองนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> โครงการนี้เป็นโครงการดังระดับประเทศเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องโบ๊ทพูดบ้างเราปี3มีส่วนช่วยไหมกับเรื่องของปูม้าตรงนี้
ก็ มีส่วนช่วยครับเหมือนอาจารย์ก็จะชวนไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับธนาคารปูม้าเหมือนในรายวิชาก็มีครับเป็นวิชาเพาะเลี้ยงอาจารย์ก็จะให้ไปเพาะเลี้ยงเกี่ยวกับปูม้าไปรู้วงจรชีวิตเขารู้ชีวิตเขาว่าเขา เติบโตยังไงเขากินอะไรแบบนี้ครับพอถึงเวลาก็จะเป็นการปล่อยก็คือเราก็จะนั่งเรือแล้วก็ไปปล่อยในทะเลครับ
ค่ะ
ครับ
ไปทุกปีไหมคะเรา
ไปทุกปีครับ
ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะคะในชุมชนที่อยู่ใกล้ๆรายรอบกับมหาวิทยาลัย
ครับ
มาถามน้องๆถึงเรื่องของห้องปฏิบัติการกันบ้างนอกจากสระว่ายน้ำที่เราไปใช้เรียนดำน้ำและเรียนว่ายน้ำแล้วเรามีห้องปฏิบัติการอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องโบ๊ทก่อน
ครับห้องปฏิบัติการเราเนี่ยก็จะเป็น มีห้องปฏิบัติการสมุทรศาสตร์เคมีชีววิทยาก็คือ
ค่ะ
เราเนี่ยก็จะได้ไปเก็บตัวอย่างจริงหรือว่าได้ผ่าปลาจริงอย่างเช่นวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาชีววิทยาปลาเนี่ยเราก็จะได้ผ่าปลาจริงก็จะไม่ใช่เป็นปลาแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเราผ่าหลายอย่างเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับเพื่อดู
อืม
สรีระดูอวัยวะภายในของเขาครับ
ค่ะมีความพร้อมไหม
มีความพร้อมมากครับก็คือเครื่องมือทุกอย่างเนี่ย มีพอสำหรับทุกคนเลยครับ ในการใช้ครับ
ค่ะน้องคิวล่ะคะ
ส่วนของผมตอนปีหนึ่งผมยังไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเล็บพวกเนี้ยครับก็คือยังไม่ได้เข้าเล็บแต่พอมาปีสองเริ่มเรียนได้อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วก็คือมันเริ่มได้เข้าเล็บแล้วครับก็คือ ถามว่าเครื่องมือพร้อมไหมเครื่องมือพร้อมมากครับพร้อมพร้อมมากๆเกี่ยวกับการรองรับเด็กที่ว่ามาเรียนในเล็บ
ค่ะ
แล้วก็ คาบแรกก็คือที่ผมได้เรียนเล็บตอนนี้คือจะมีเล็บ bio กับเล็บเคมีครับส่วนมากคือจะได้เรียนเล็บ bio ก่อน
ค่ะ
ใช่ครับมันก็ โอเคครับโอเค
อืม
ทุกอย่างโอเค
จากที่ฟังเนี่ยเราอะประทับใจ การเรียนนอกห้องเรียนมากมากกว่าเพราะว่าเวลาได้ไปชุมชนเนี่ยทราบว่าน้องเนี่ยไปกินขนมจีนเขาหลายเก่งเลยทีเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยถือว่าทำงานกับมหาวิทยาลัยอย่างใกล้ชิด
ใช่ครับ
แล้วเราเองก็พอเวลาลงไปชาวบ้านก็มองเราเป็นลูกเป็นหลาน
ใช่ครับผมเคย
อืม
มีประสบการณ์ก็คือตอนนั้นอ่ะผมต้องไปทำคลิปโปรโมทสาขาเป็นกับเขาไปทำ
ค่ะ
TikTok แต่ว่าผมไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็เลยว่าไปที่ธนาคารปูม้าแต่ว่าผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับชาวบ้านไว้ก็คือ
ค่ะ
แล้วก็พอผมไปถึงใช่นึกจะไปก็ไปพอไปถึงบังอ่ะบังที่เป็นเหมือนกับ
ก็คือนึกจะไปก็ไปอ่ะอ่า
ผู้ใช่ครับบังผู้ดูแลที่นู่นนะเขาก็ชวนว่าเออวันนี้5 โมงไปปล่อยปูม้าไหม ผมก็บอกเขาก็ชวนผมว่าโอเคครับไปปล่อยเหมือนกับ
อืม
เขาไม่ดูเราเขาไม่ได้ดูเราเป็นคนแปลกหน้าผมก็ไปผมก็เพิ่งไปเป็นครั้งแรกครั้งที่สองเองเขา ก็ดูแลดีเพราะว่าเหมือนกับเขาก็โคงานกับมหาลัยประมาณนี้
อืม
ใช่ครับ
ชอบชอบแหละชอบออกทะเลชอบสร้าง contact เนาะฝั่งเราล่ะคะประทับใจอะไรบ้าง
ก็เหมือนกิจกรรมของชมรมเนี่ย
รอบ
ก็เราจะ ทำเกี่ยวกับชมรมก็คือน้องๆที่อยู่ในชมรมเนี่ยก็จะได้ทักษะในการ ทำงาน ทั้งชุมชนหรือว่าเกี่ยวกับการทำงานเป็นกลุ่มก็คือน้องๆเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการทำงานเกี่ยวกับสังคมอะไรแบบนี้นะครับ
ๆค่ะ
ครับ
แล้วเวลาเรามาอยู่ที่เนี่ยน้องสองคนมาจาก ต่างจังหวัดเนาะก็คือต่างต่างพื้นที่กัน
ครับ
ครับ
จากสุราษฎร์มาอยู่นครมาอยู่ที่นี่เวลามีปัญหาเราทำยังไงอะเราปรึกษาใคร อ่ะน้องคิวกัน
ผมตอนแรกมาที่นี่ผมก็เงาเงาครับไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนผมเขาก็มาแต่เขาไม่เรียนที่เดียวกับผมแล้วก็ผมก็ ไม่ได้อยู่กับคนที่ผมสนิทจริงๆก็แล้ว
อืม
ปรึกษาจริงๆตอนแรกก็โทรไปหาแม่บ่อยครับแล้วก็คราวนี้ก็มาพบอาจารย์อาจารย์ก็ให้เขาก็ให้คำปรึกษาเขาบอกว่า ไม่ต้องมองว่าอาจารย์เป็นอาจารย์นะมองอาจารย์เหมือนครอบครัวแต่ว่าเขา อาจารย์ที่นี่เขาทำตัวเหมือนครอบครัวจริงๆครับเขาก็ เลี้ยงดูเราดีอาหารดีมาก
ใช้คำว่าเลี้ยงดูอาหารดีมาก
อา หารดีมากที่นี่บอกเลยสำนักวิทย์อาหารดีมาก
ดูจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น ดูจากขนาดรอบเอวนะคะตอนนี้อาหารดีมากอาจารย์ดูแลดีมาก
ใช่ครับอาจารย์ดูแลดีมาก
ค่ะ น้องโบ๊ทล่ะคะปรึกษาใครเป็นหลัก
ครับก็ปรึกษาอาจารย์นะครับเพราะว่าอาจารย์แบบอยู่ใกล้เราที่สุดนะครับก็คืออาจารย์เนี่ยใจดีมากครับยอมรับแบบ คำปรึกษาที่เราปรึกษากับแกนะครับ ยอมรับหมดเลยก็คือพร้อมจะช่วยเหลือ เข้ามามีอะไรก็อาจารย์ช่วยเหลือหมดนะครับ ทั้งการเรียนการใช้ชีวิตในมหาลัยได้หมดเลยครับ
ค่ะ
อาจารย์ดูแลเหมือนลูกลูกมากกว่าครับ
แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆล่ะคะสังคมของวิทย์ทะเลเป็นยังไงบ้าง
ครับพี่ๆก็ดูแลดีครับดูแลเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับครับ
ตอนนี้ในฐานะที่เราเป็นพี่แล้วก็อย่าลืมดูแลน้องนะคะ
ครับ ครับ
น้องน่าจะกินเยอะอยู่เหมือนกันคนนี้เลี้ยงไหวหรือเปล่า
<laughs>
มาถึงช่วงท้ายแล้วให้น้องสองคนฝากถึงน้องๆม.ปลายสักนิดนึงบางคนยังไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรหรือว่าจริงๆแล้วที่จะมาเรียนวิทย์ทะเลเนี่ยแค่ได้ออกไปเที่ยวทะเลจริงๆหรือเปล่าเนี่ยให้ ข้อคิดให้ วิธีการเลือกของกับน้องๆสักนิดนึงให้น้องคิวก่อน
สำหรับใครนะครับที่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไร ยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองจะเรียนอะไรก็คืออยากให้มองที่ตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบทำอะไรชอบอยู่ในสังคมแบบไหนชอบในไลฟ์สไตล์แบบไหนของตัวเองก็คืออย่างผมเนี่ยไม่ชอบอะไรเลยแต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบอะไรเลยคือไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไรแต่ว่า
พูดมาหล่อมากเลยอ่ะ
พอมาดูข้อมูลของหลักสูตรของสาขาของวิธีการเรียนเนี่ยมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองคือไม่ได้เรียนในห้องเรียนอย่างเดียวไปเรียนนอกห้องเรียนไปเรียนในสถานที่ห้องเรียนก็คือเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบจะดีกว่าครับ เพราะว่าเราจะได้ทำและมีความสุข แล้วก็เราจะทุกๆอย่างมันออกมาดีครับถ้าเรามีความสุขและเราตั้งใจทำมัน
จบหล่อนะคะอ่ะน้องโบ๊ทอย่าให้แพ้เขาค่ะ
ครับก็เหมือน ที่โบ๊ทบอกนะครับก็ต่อจากน้องเหมือนถ้าเป็นคนที่รู้แล้วอะว่าตัวเองชอบอะไรชอบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า ชอบเกี่ยวกับทะเลเนี่ยให้มาเลยครับเพราะว่า ของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับครับแล้วก็น้องๆเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยที่จะมาครับครับก็ฝากไว้แล้วก็ ทะเลที่น้องคิดว่า มันกว้างแล้วอะถ้าน้องได้มาเรียนอะจะรู้เลยว่ามันกว้างมากแล้วก็ทะเลเนี่ยมีอะไรที่น้องยังไม่รู้พร้อมที่จะให้น้องเนี่ยมาค้นหาครับ
ค่ะโอเคจบอย่างงงๆนะคะ
ครับ
ก็มาค้นหามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่ๆทั้งสองคนพี่คิวกับพี่โบ๊ทในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลได้นะคะขอบคุณน้องทั้งสองคนมากค่ะนายสุภสรรสิงห์พันนานักศึกษาหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นปีที่1นะคะแล้วก็นายปิยณัฐพระสว่างนักศึกษาจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นปีที่3ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องราวของเด็กวิทย์ทะเล
ครับ
Walailak ในวันนี้นะคะน้องๆสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะแล้ววันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะพี่ฟ้าใสและน้องๆทั้งสองท่านนะคะรวมไปถึงทีมงานของ Walailak Channel ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันครั้งหน้านะคะในรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ